ครับ อันนี้เป็นเลื่อยโซ่ยี่ห้อ Anata นะครับผมเป็นบาร์ของ Oregon Made in ยู เอส เอ นะครับผมตัวนี้อ่าเดี๋ยวจะลองทดสอบเครื่องดูนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ โชกน้ำมันตัวนี้ก่อนนะฮะเพื่อให้น้ำมันดูดเข้าคาบูนะครับผมพอแยกเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ดึงเป็นโชคอ่าตัวนี้นะฮะครับ ดึงขึ้นอ่ะดึง ดึงออกมาใช่ไหมฮะอ่าเราสตาร์ทสักทีสองที นะฮะ ดึง อ่า โอเคอ่าจากนั้นก็บีบ เอาลงเอาตัวนี้ลงนะฮะปั๊บตัวนี้ก็เข้าไปเหมือนเดิมนะฮะแล้วเราสตาร์ทอีกทีหนึ่งดู ถ้าเกิดไม่ติดอย่างเงี้ยนะฮะต้องบีบคันเร่งช่วยนิดนึงนะฮะ อ่ะช่วยบีบคันเร่งดึงนิดนึงอ่า อ่านะฮะพอบีบคันเร่งช่วยนิดนึงเนี่ยมันจะทำให้ เข้าง่ายขึ้นนะครับผมให้ติดง่ายขึ้นนะฮะ โอเคครับผม เวลาดึงนะฮะ ดึงเป็นแนวตั้ง เวลาดึงให้ดึงเป็นแนวตั้งนะฮะอย่าดึงเป็นแนวเฉียงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะตามที่มันบอกอยู่นะฮะเพราะว่าป้องกันโซ่เนี่ยมันจะหลุดออกจากสปริงนะฮะ ป้องกันเชือกหลุดออกจากสปริงนะฮะครับผม โอเคเราก็จากนี้ก็ดับเครื่องนะครับ อ่าครับ น้ำมันเนี่ยมันจะมีสองช่องนะฮะช่องนี้นะครับผมจะใส่เบนซินผสมกับ ทู ที นะครับผมในอัตราส่วน ยี่สิบห้า ลิตรต่อ ทู ที หนึ่ง ลิตรนะฮะส่วนนี้จะเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่นะฮะน้ำมันเลี้ยงโซ่นี่ก็ใช้เบอร์ห้าสิบ หรือน้ำมันเก่าก็ได้นะฮะที่มีความเหนียวหน่อย นะฮะเพื่อได้ ตัดง่ายขึ้นหรืออะไรพวกนี้นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมากครับ